ปรบมือต้อนรับ
สวัสดีครับ
นี่คือคุณเพชรกรุณพลนะครับ
ครับผม
บริเวณนี้นะครับ เยอะมากเป็นที่เหมือนกับสะเดาะเคราะห์
อ่ะปกติพี่ปล่อยป่ะ
ปกติผมปล่อยตลอดอะเห็นอะไรน่าสงสารไม่ได้ผมก็ปล่อยตลอด
วันมีหน้าวันก่อนเห็นปล่อยเด็กศึกษาอยู่ข้างทาง
สามคนครับ <laughs> บอจะบ้าเหรออันเข้ามามาเที่ยวเป็นเป็นเป็น tourist หรือว่า
เราพาเขามาดูชมตลาดนะคะ
เราชมตลาด
แล้วก็จะไปลงเรือค่ะ ไปเที่ยว
จะไปลงเกลือจะไปลงเกลือ
ลงเรือ
ลงเรือค่ะ
อ๋อเรื่องจะไปลงเกลือ
ลงเกลือโน่น วันไหน
วันไหน
ที่กูเลิกหึงวันคือวันที่มึงหมดความหมายโอ้
เน่
น่ารักน่าอร่อยถุงเดียวเองครับยี่สิบบาทครับมาช่วยกันครับ ปลาทูไหมครับปลาทู
เข่งเอาเข่งอะไรล่ะหลาน ห่อเท่าไหร่อ่ะ
<laughs> พอละยี่สิบ
ห่อละยี่สิบเฮ้ยช่วยซื้อมันหน่อยเว้ยมันอุตส่าห์เดินมาขายเอาห่อหนึ่ง
สตาร์แม็กซ์แซ่บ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 
แซ่บ
แซ่บ
สตาร์แม็กแซ่บทั้งช่องเย้
หน่อย อารมณ์มาใจกันเลยมา
เอาไปให้เมียส่งไปให้เมียดู
เออ เออ
วันไหนที่กูเลิกขึงอะ เป็นวันที่มึงหมดความหมาย
นี่ไงระวังเขาจะส่งกลับมากลายเป็นชู้ไม่รู้ตัว
อุ้ยใครวะ
<laughs>